นิ้วขาด สไลด์โค้ก ฟันคน เก้าอี้ป๊อปคอร์น และอีกมากมาย และยังมีความหนุกหนานเพิ่มอีก มาดูวิธีแกล้งกันในโรงหนังในวิดีโอใหม่ของเราได้เลย อ้าวอ้าวว่าที่คุณแม่ก็มาดูหนังด้วย แต่จะใช้มุกตื้นๆแบบนี้กับพนักงานไม่ได้หรอกนะ ขอดูก่อนว่าคุณแอบเอาอาหารเข้ามาหรือเปล่า มีอะไรอยู่ข้างในน่ะ บอกมาซะดีๆ อ้าวย่าเบอร์เกอร์ซินโทนี่นะ เอาเนื้อบดผสมพาสลีย์เกลือและพริกไทยไปทอด วางเนื้อบนขนมปัง ใส่แตงกวาดอง มะเขือเทศ ชีส ผักกาดหอม และตามด้วยมายองเนส วางขนมปังประกบด้านบน แล้วเอาถ้วยครอบเบอร์เกอร์ไว้แบบนี้ มีลูกหรือว่ามีของกินกันแน่เนี่ย ก็ต้องเป็นลูกอยู่แล้วสิ นี่ไงลูกของฉัน พ่อของเขาก็เป็นเบอร์เกอร์เหมือนกันค่ะ อ้อหอ get ละ แหมช่างเป็นครอบครัวที่สมัยใหม่จริงๆ เชิญเลยครับเชิญเลย ทอดเบอร์เกอร์ในโรงหนังได้เลย อืมฮึอร่อยอร่อยเนาะ พ่อหนุ่มนี่อยากจะดูฉลามจนใจจะขาดอยู่แล้ว ถึงกับใส่แว่นดำน้ำมาด้วยหรือ แต่หารู้ไหมว่าเขาใส่นมกับซีเรียลไว้ข้างใน แล้วพนักงานก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอก ช่วยด้วยค่ะผมมองอะไรไม่เห็นเลย โอเค ตอนนี้ดีขึ้นแล้วล่ะ กินไปดูหนังไป <laughs> happy ดีดาจะตาย ขอเข้าไปหน่อยสิ หนังมันเริ่มแล้วนะ ไม่ได้ครับ คุณผู้หญิง เสื้อของคุณมันละลายเลอะเทอะเต็มไปหมดเลย เตรียมเสื้อเอวลอยแล้วก็แฟ้มพลาสติกใส ตัดแฟ้มให้เป็นเส้นบางๆ ทากาวร้อนที่ซ้ายเสื้อ ทาน้ำเชื่อมที่ขอบเสื้อ แปะลูกอมสกิตเทิลไว้รอบๆ เขาเคยเห็นพนักงานคนอื่นๆ เจอปัญหาแบบนี้มาหลายครั้งนับไม่ถ้วนแล้ว ถ้าเนื้อตัวเลอะเป็นสีๆแบบนี้ จะต้องมีลูกอมซ่อนอยู่แน่ๆเลยใช่ปะฮะ เข้าไม่ได้นะครับ ผมจะใจดีกับลูกค้าตลอดไม่ได้หรอก คงจะต้องเล่นบทโหดบ้างแล้วล่ะ ดูดูลูกค้าแอบเอาอาหารเข้ามาอีกแล้ว ได้ คอยดูนะ แล้วพวกคุณจะเสียใจ พนักงานสุดป่วนของเรากำลังตกปลาหาเหยื่ออยู่ อ่าฮ่านายติดเบ็ดซะแล้วล่ะ <laughs> ดึงขึ้นดึงขึ้น อึบอึบอ้าวอ้าวป๊อปคอร์นหกหมดเลย แช่งเป็ดชะมัดเลย ก็นายซุ่มซ่ามเองอะช่วยไม่ได้นี่ เจอนี่หน่อยเป็นไง <laughs> เฮ้ทำไมมือมันถึงขยับเองล่ะ เหมือนมีคนจับมือเราแล้วให้ทำแบบนี้เลย หรือว่าในโรงหนังจะจะจะผีผีผี หยุดกินป๊อปคอร์นของฉันได้แล้ว งั้นเอาถังป๊อปคอร์นไปไกลๆเธอเลยดีกว่า จริงๆเธอน่าจะเอาไว้ใกล้ๆพนักงานคนนี้มากกว่านะ มีใครอยากจะกินป๊อปคอร์นไข่ดิบไหมเอ่ย นี่นี่ขอป๊อปคอร์นหน่อยได้ปะอ้าวว้าว อือหือได้สิเอาไปเลย <laughs> ทำไมมันถึงเหนียวๆอ่ะ เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยเนี่ย
Ew.
โอ้ย ในตอนที่มีโปรโมชั่นที่โรงหนัง ราคาตั๋วปกติห้าดอลลาร์ครับ
Hmm.
ส่วนตัวหนังโซนป๊อปคอร์นแค่หนึ่งดอลลาร์เองครับ งั้นขอตั๋วป๊อปคอร์นค่ะ เพราะว่ามันถูกดีนะ <laughs> ดูหนังให้สนุกนะครับ ขอโทษนะคะ ที่นั่งฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย หาไม่เจอเลย เดี๋ยวนะ ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะ ว่าตั๋วป๊อปคอร์นมันคืออะไร ทากาวร้อนที่เก้าอี้ แล้วติดป๊อปคอร์นให้ทั่วๆเลยนะอ่ะฮะ เติมที่นวดก้นให้ด้วยแฮะ โอเค นั่งตรงนี้ก็ได้ แต่มันนั่งไม่สบายตูดเลยแฮะ แถมยังจัดท่าไม่ได้สักที ก็ป๊อปคอร์นมันทิ่มตูดอ่ะ โอเคก็ได้ งั้นก็ยืนดูแล้วกัน ไม่เห็นจะเป็นไรเลย นาโซหนึ่งครับ ขอไวน์นิดนึง ได้ครับได้ครับ แหม นาโซที่สีสันสดใสนี่ดีที่สุดเลยเนาะ ใส่สีผสมอาหารสีเขียว และสีแดงลงไปในซอสมะเขือเทศ เทซอสมะเขือเทศใส่ลงไปในกล่อง ตามด้วยนาโซ แปะโลโก้บนกล่อง อันนี้ผมซื้อนาโซมาฝากคุณด้วยแหละ คริสตี้เอ้ย ลองชิมดูสักหน่อยสิ อืม โรแมนติกจังเลยเนาะ แต่สวีทหวานแววกันไม่ได้นานนักหรอก คอยดูสิ เพราะว่าซอสเละตุ้มเปเต็มหน้าไปหมดเลย แต่อย่างน้อยๆตอนนี้เราก็ดังแล้วแหละ พนักงานตัวแสบผูกสายรองเท้าลูกค้าแถวหน้าเข้าด้วยกัน ในระหว่างที่ทุกๆคนกำลังเพลิดเพลินกับหนังอยู่พวกแกต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปแบบนี้แหละ อ่า หนังจบแล้วล่ะ สนุกมากๆเลยเนาะ แต่จริงๆแล้วมันไม่จบหรอก ยังมีตอนจบอีก เป็น end credit ที่สนุกสนานมากๆฮะ วันนี้เรามาดูหนังสามมิติ หมายความว่าจะต้องมีแว่น นี่เลยครับ แว่นตาพิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษครับ ดูหนังให้สนุกนะครับผม ตัดแว่นสามมิติแบ่งออกเป็นสองส่วน แล้วเอาชิ้นส่วนที่ได้มาประกบกับแว่นปกติ ตัดตรงกลางแบบนี้ ให้ประกบข้างที่มีเลนส์สีแดงโดยใช้เทปกาวสองหน้า ติดกระดาษเข้าไปตรงกลางแบบนี้ให้หนาขึ้น ทำแว่นแบบนี้สองอัน โดยให้ทั้งสองข้างเป็นสีเดียวกันนะ เอาเอาเอาทำไมใช้แว่นไม่ได้ล่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย แต่คริสตี้มีแผนสำรอง แฟ้มสีแดงกับน้ำเงินก็ใช้ได้เหมือนกันแหละนะอ่ะ เธอถือนี้ไว้นะ จากนั้นเราก็มาดูหนังกันได้เลย อายะ ขอบใจนะจ๊ะ เพื่อนรักจ๋า ฉันก็จะแอบเอาโทรศัพท์ใส่ไว้ในฮูกของเด็กคนนี้ อย่าลืมรับโทรศัพท์ด้วยล่ะ เสียงอะไรน่ะ อืม เสียงของฉันเหรอ เครื่องของใครกันล่ะเนี่ย คุณคะ คุณคะ ปิดโทรศัพท์หน่อยได้ไหมฮะ อยู่ไหนนะ ไม่มี จะเอากีตาร์มาทำไมกันล่ะเนี่ย โอ้โห ในกระเป๋าของเธอนี่มีทุกอย่างจริงๆเลยเนาะ ยกเว้นโทรศัพท์ อยู่ไหนกันล่ะเนี่ยฮะ อ้อหอ ในฮุกนี่เอง โทษทีนะคะ โอ้ กว่าจะเจอเอาซะเหนื่อยเลย มามะ เรามาดูหนังต่อกันเถอะ คุณคุณ ขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหมครับ หรือว่าอยากจะกินป๊อปคอร์นไหมครับหึไม่เหรอ หรือว่าฉันมีกลิ่นปากกันนะ ไม่ได้การละจะต้องหาหมากฝรั่งมาแก้ปากเหม็นซะหน่อย เฮ้หวัดดีจ้าคนสวย เอาหมากฝรั่งสักหน่อยไหมฮะ อือหือ อยากได้ อ๋อนี่นี่มันฟันคนนี่ อีฮิแหละน่าอยากแหยงที่สุด นี่ไอ้หนุ่ม นายไม่ควรจะวางโค้กไว้แบบนี้นะ พนักงานพวกเนี้ยไว้ใจได้ซะที่ไหนกันเล่า ผสมสบู่เหลวสิบออนซ์กับกาวห้าออนซ์ และสีอะคริลิกสีแดง จากนั้นก็คนๆให้เข้ากัน โรยเบกกิ้งโซดาลงไป ตามด้วยบอแรกซ์ลงไปสักหน่อย แค่นี้ก็ได้สไลม์แล้ว จากนั้นก็เทใส่แก้วโค้กได้เลย ทากาวร้อนที่ปลายหลอด จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็ใส่หลอดลงไป อะไรกันล่ะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมอยู่ๆถึงดูดไม่ขึ้นกันล่ะ นี่โค้ก ทำไมไม่ขึ้นมากันเล่าฮะ อีหีจะอ้วกแหละ อ่าฮะกำจัดไปได้อีกหนึ่งคน อ่าฮะหนังจะสนุกอะไรขนาดนี้กันเล่า เตรียมดูตอนจบพิษๆได้เลย มีมีมีนิ้วมืออยู่ในป๊อปคอร์นของฉันน่ะ ปั้นดินเบาให้เป็นรูปร่างของนิ้ว ใช้อุปกรณ์แกะสลักทำรอยที่นิ้วมือ แปะเล็บปลอมลงไป ปั้นดินเบาให้เป็นรูปร่างของกระดูกและติดที่อีกฝั่งหนึ่งใช้สีอะคริลิกระบายนิ้วให้สมจริงยิ่งขึ้น ใส่นิ้วลงไปในถังแล้วตามด้วยป๊อปคอร์น อีแหละจะอ้วกทุกๆคน มันมันมันมีเอ่อโอ้ไม่นะไม่นิ้วพนักงานขายแล้วเนี่ย ใครจะเป็นคนต่อไปดีนะเอ๊ะ <laughs> นายนี่เองขอคำหนึ่งได้ไหมขอร้องละ สัตว์ประหลาดเขาเขามีมือที่สามนี่อุ้ยอุ้ยฉันว่าฉันดูหนังผีมากไปแล้วล่ะ นี่นี่มันโรงหนังผีสิงนี่นะช่วยช่วยช่วยด้วย เรียบร้อย <laughs> ฉันกลับไปเป็นคนใจดีละ แต่ถ้ามีคนมาอีกก็ไม่แน่นะ คุณชอบวิธีแกล้งคนในโรงหนังของเราไหมลองคอมเมนต์บอกให้เรารู้หน่อยสิว่าคุณชอบอันไหนมากที่สุดกันเหรอ สไลด์โค้กเก้าอี้ป๊อปคอร์น หรือว่ามัดสายรองเท้ากันละจ๊ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปแกล้งคนสนุกๆจากช่องทุงๆยังไงล่ะ